อ่าร้าน เก้าหกหนึ่ง อี ขายการ์ดเปิดแล้วนะครับผมนี่เป็นไงวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมขายการ์ดนะครับผมโดยที่เนี่ยมันก็จะมีชั้นการ์ดอย่างนี้ให้ดูเห็นไหมดูของผมเนี่ยนะร้านผมก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าเข้าพอดีขายของให้ลูกค้าก่อนนี่นะครับผมแล้วก็ขายไปได้เงินมานะครับผมก็มันจะเป็นยังไงหรือว่าจะสนุกแค่ไหนก็ต้องลองเข้าไปดูในคลิปเต็มนะครับผม let's go โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี กันอีกเช่นเคยนะครับผมโดยวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเปิดร้านเอ่อขายการ์ดนะครับผมเย้เป็นไงผมเห็นเขาช่วงนี้เขาฮิตๆกันอยู่นะเออแล้วทีนี้มันมีใน Roblox ด้วยไงผมก็เลยจะมาลองเล่นซะหน่อยก่อนอื่นเราก็ต้องมาจัดของของเราก่อนนะครับผมเติมสต็อกนะครับเยี่ยมเลยไหมล่ะต้องเติมสต็อกให้เต็มก่อนนะครับผมอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปีนสต็อกได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยครบละครบละเราก็เปิดประตูของเราไปได้เลยป่าวะไม่ได้เฮ้ยแล้วร้านเราอยู่ไหนอะแล้วร้านเราอยู่ข้างหน้าถูกป่ะนี่ร้านของของเรานะครับผมนี่นะยังไม่มีอ๋อนี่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 ซื้อชั้นมาลงนะอ๋อเฮ้ยโหระบบมันตั้งแบบยากเหมือนกันอ่าน่าจะตั้งประมาณนี้หรือเปล่าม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 าว่าเอาออกมาหน่อยนึงแล้วก็ขยับเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้แหละเออทีละอันอ๋อแล้วเราเอาการ์ดของเรามาเรียงเฮ้ยมันก็เหมือนในเกมอันนั้นเลยนะเดะเลยเหมือนกันเดะเลยอ่าประมาณนั้นนะผมอันละสองบาทเคาน์เตอร์นี่เห็นปะมีคิดคิดเงินแล้วรอลูกค้ามานะครับผมตื้อตื้อตื้อสวัสดีครับอ้าวโอเคเฮ้ยเดี๋ยวละไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปอ่าซื้ออ่าซื้อซื้อทุกคนอ่าซื้ออ้าวโอเคโอ้ยตัวไหม้มาเลยนะครับซื้อซื้ออ้าวซื้อสุ่มกันให้เยอะๆเลยนะครับไปกันต่อเฮ้ยเราไปไหนเนี่ยเดี๋ยวทำไมไปไกลจังอะอ้าวโอ้โหคือที่ไหนเนี่ยเขาทำอะไรวะอ๋อซื้อการ์ดยิ่งดียิ่งแพงอะไรอย่างนี้ป่ะเดี๋ยวเราจะซื้อการ์ดถูกไปด้วยนะครับการ์ดอืมเฮ้ยผมว่าซื้อราคาถูกไปก่อนดีกว่าร้านเราเพิ่งเริ่มต้นเอาไม่ถูกแล้วไม่แพงมากนะครับเอาตัวนี้หนึ่งอันปึ๊บไอเซ่ไม่มีระบบรถมาขนส่งไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกค้าเข้าร้านเฮ้ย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 ขายของก่อนขายของก่อนโอ้โหโอ้โหคนเยอะคนเยอะนะครับขายก่อนขายก่อนเอาไปกันหมดละเอาซื้อก่อนซื้อก่อนมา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 โอ้โหอะไรวะเอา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 มันคือมันไม่มีหรือไงอ่ะเออไม่ซื้อไม่ต้องซื้อ อ๋อมันยังมามันยังมาไม่ถึงมันเดี๋ยวมันจะมาส่งมันจะมาส่งเราต้องรอก่อน เราซื้อราคาเท่าไหร่ไปไม่รู้อะไม่แพงมากแล้วไม่ถูกเกินนะครับ เดี๋ยวไปซื้ออันแพงเลยดีกว่า โอ้ย เยี่ยม เดี๋ยวผมซื้ออันแพงมาละผมผมได้อันแพงมาละ เอา เออ ตังไง รถมายังยังนะครับ ของใกล้หมดแล้ว ของใกล้จะหมด เรียกเข้ามาครับทุกคน เข้ามาซื้อร้านการ์ดร้านผมเร็ว <laughs> เฮ้ย เอาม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 า ขายก่อนขายก่อนนะครับ มาเซ่ขายซื้ออ้าวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกรรมกร ร้านเราอาจจะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วของมาแล้วของมาแล้ว เติมสต็อกเร็ว เติมสต็อกเติมสต็อก เร็ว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  อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มุ่งหน้าไปร้านเฟอร์นิเจอร์โอ้โหเดี๋ยวค่อยเลย ขายของก่อนว่ะ มันปิดร้านยังไงวะ ปิดร้านไงวะ อ๋อมันเอาของเติมไม่ได้นะครับ แม่งมุ่งหน้าไปร้านเฟอร์นิเจอร์ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ก่อนก็ได้วะ มีสั่งของออนไลน์ป่ะ โอเคไปร้านเฟอร์นิเจอร์แป๊บนึง พนักงานไม่มีนะผม โอ้ยุ่งเลยยุ่งเลยเปิดร้านวันแรกอะ โอ้โหเฟอร์นิเจอร์ เอา เอาราคาเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ อันสองอันก็พอแล้วมั้ง เอาสัก อันเดียวก่อนแล้วกันเรายังมีไม่มากพอนะครับไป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 เดี๋ยวตามไปตอนที่ผมกลับไปถึงแล้วดีกว่าโอเค let's go เอาละเดี๋ยวผมไป เอาอันนี้ก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะไปซื้อตัวการ์ดมาเยอะๆก่อนว่าการ์ดมันเริ่มไม่พอละเมื่อกี้ผมลองไปมาดูแล้วแม่งโหการ์ดน้อยไปหน่อยซื้อมานะครับซื้อเยอะหน่อยนะครับจะได้ สบายๆหน่อยนะครับ เอาการ์ดราคาห้าบาทเลยไหมหรือว่าไงไม่ดีกว่าเอาสามบาทแต่ซื้อ อ่ะไปเกินนี่ราคาเกินราคาเกิน อ๋อเกินว่ะ ผู้ชมเกินเออแล้วก็ซื้ออันนี้ไปเพิ่มแล้วกันเออเออซื้อประมาณนี้แล้วกัน เราซื้อออกมานะครับแล้วก็ไปตรงเดิมนะครับผม ทางออกบัตรโซ <laughs> ทางออกโคตรมั่วนะครับผมเฮ้ยขับรถไก่อะเนี่ยถ้าเกิดขับรถมาจะไวกว่านะครับโอ้โหคนต่อแถวซื้อกันเต็มเลย แล้วลูกค้ามันรอไหวเหรอวะน่ะเอาจริงๆอะ พูดถึงอะ โอ้โหนะอันนั้นมันออกไปละ เออ แล้วเมื่อกี้มันยังไงวะ มันไม่มีระบบสั่งออนไลน์ไง ทำไมต้องไปซื้อเองด้วย เดี๋ยวก็กำลังมานะครับ แล้วก็ไม่ซื้อซะละ เฮ้ยของหมด เนี่ย ของหมดสต็อก <laughs> ไปซื้อก่อน ไปซื้อเพิ่มก่อน จะได้มาเยอะหน่อยนะครับ มีตัง มีตัง เฮ้ย ร้านอยู่ไหนวะ เอาเฮ้ย ไปผิดทางปะเนี่ย เอาทำไมไม่เจอร้านอะ หรือว่าร้านอยู่นี่วะ แบบเราเลี้ยวผิดช่องหรือเปล่า เออ เออ นี่ไงเราเลี้ยวผิดช่องจริงด้วย โอเค เราซื้ออันละห้าสิบไปเลย มาอันหนึ่งไปเลย ได้เงินไวกว่านะครับ อันละห้าบาท เงินน้อยละ คนเข้าร้านกันเยอะอยู่ แต่ว่าไม่มีของให้เขานะครับ <laughs> ไม่ใช่จริง ในเรื่องจริงเลย ได้เนาะ มันไม่มีอ่ะ เออ เดี๋ยวเราจะวางชั้นเพิ่มละ จริงๆแล้ว การ์ดมาเติมแล้วคุณพี่ การ์ดมาเติมละ เรียบร้อย การ์ดเติม เราเพิ่มอันนี้ขึ้นมาเป็นตรงแถวๆนี้แล้วกัน เราจะวางเรียงตั้งแต่หน้าอันนั้นมาเลยแล้วกัน ถูกต้องนะครับผม อ้าว จะมาในอีกเท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดวินะครับ สบาย เอ้ยไม่มีชั้นนั้นอะดูไร เออไม่มี เดี๋ยวชั้นนั้นไว้ของแพงเว้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> บริษัทขายการ์ดนะครับผม อืมอืมเฮ้ย เอาซื้อดิ เฮ้ย ออกไปซะแล้ว มาก่อนคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย สบายสบายหลอมๆเด ของมาส่งแล้ว สบายแล้ว ปุ๊บ ของใส่ อันโอ การ์ดแพงนะครับผม บอกเลย คือว่าการ์ดแพงนะ อ้าว ของแพงขายออกยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอาไปซื้อซะหน่อยดิ ไปผิดทางแก เราสั่งเล็กๆไว้ด้วยนะครับผม บางคนก็ซื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อะไรวะ ปุ่มมันไม่ค่อยดีหรือไงวะ เวลากดเนี่ย อะไร โอ้ย คนมาต่อแถวที่เยอะเลยไหม มากันเยอะ มากันเยอะ อุ้ยเห็นไหมคนซื้อละ เนี่ยผมบอกแล้วใบละสิบบาทยังไงคนก็ซื้อ โอ้โห เหลือไม่กี่ซองละ รวยเร็วเลยเห็นไหม น้องมีใบละสิบบาทด้วยน้องลองดู อืม เท่าไหร่วะ เฮ้ย โคตรโหด โอ้ แล้วชั้นตรงนี้ก็ดันกลายเป็นแบบนี้ไปซะเลย รอของหมดอย่างเดียวนะครับผม พอหมดแล้วเราจะได้ไปเติมทีเดียวเลย ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ โอ้ ของจะหมดละ หรือเปล่า เฮ้ย สบายเห็นปะ ได้ต่อทุนละ ไปซื้อก่อน ไปซื้อก่อน โอ้ย การ์ดราคาแพงก็มีนี่หว่า อันนี้ก็จะน่าจะขาย ยี่สิบบาท อันนี้นะ เราเอานี่มาก่อน ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เอาอันนี้มา ประมาณนั้น ปุ่มมันไม่ค่อย work นะครับ เพราะกดออกมาแล้วนะครับ โอ้ ยาวๆเลยนะครับ มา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  แหม ซื้อของแพงซะด้วย มันก็ขายออกของมันเองด้วยเหรอ หรือว่าอะไร โอ้ เติมของพอดีเลยน้อง มามา มาก่อน มาก่อน ซื้อก่อน แหม ถ้ามีตังก็ผมได้ไปซื้อเกมนั้นกันนะเนี่ย เกมที่มันเป็นเกมมันจริงๆอะ ที่มันแบบไปลอกเลียนมาอีกทีหนึ่งอะ โอ้ ของหมดละ นี่ก็ถ่ายมาสักพักแล้วด้วยเนี่ย ผมว่า อี พี นี้ก็ประมาณนี้ก่อนดีกว่า ผมมันจะมาเรื่อยๆด้วย คลิปแนวนี้ คลิปอันนี้ผมทำเรื่อยๆเลย ผมบอกเลย นี่มันเป็น อี พี เปิดร้านนะผม โอ้ ลูกค้าเข้าพอดีเลย เดี๋ยวผมไปขายของลูกค้าก่อน โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนละ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม อย่าลืมกดซับ กดแชร์ บ๊ายบายครับ